สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนวันนี้ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ชั้นป .5 นะคะ หลักและค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะโดยครูชนิดาแก้วสุกใสโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะ เอาดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่1หลักและค่าประจำหลัก ตอนนี้ทวนหลักและค่าประจำหลักเหมือนกับทั่วไปเลยค่ะ ดูก่อนนะคะ ทวนกันก่อนจำนวนนับทั่วไปก่อนอยู่หลักไหนมีค่าเท่าไหร่นะคะ เอาตัวนี้8อยู่หลักหน่วยก็คือมีค่าเท่ากับ8 6อยู่หลัก10มีค่าเท่ากับ60อันนี้ทบทวน5อยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับ500 7อยู่หลักพันก็คือมีค่าเท่ากับ 7,000 แล้วก็9อยู่หลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 90,000 นี่คือค่าประจำหลักนะคะ นี่คือค่าของมันเอาดูตัวอย่างข้อถัดไป หลักและค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ นักเรียนอ่านได้แล้วว่าอ่านว่าอะไรก็คือตัวนี้คือ 245.128 การอ่านทศนิยมข้างหลังนักเรียนจำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ข้างหลังอ่านเรียงตามตัวเลขข้างหน้าอ่านปกติก็คือ 245.128 อ่ะคราวนี้มาดูทีละตัว เลข 2 เลข 2 อยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับ200ใช่ไหมคะ ต่อไปเลข 4อยู่หลักอะไร อยู่หลัก10มีค่าเท่ากับ40เลข5อยู่หลักอะไร อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ5ต่อไปเลข1ตัวนี้ใช่ไหมคะ1ตัวนี้สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ1ส่วน10ตัวนี้เศษ1ส่วน10ตัวนี้1ตัวนี้จะอยู่ในหลักส่วน10นะคะ ตัวนี้หลักส่วน10หรือเขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือ 0.1 ต่อไปเลข2มันทศนิยมตัวที่2 2ตำแหน่งใช่ไหมคะ อันนี้1ตำแหน่งคือส่วน10ตัวที่2ก็คือส่วนร้อยใช่ไหมคะ ส่วนร้อยเห็นไหมคะ ก็คือเศษ2ส่วนร้อยก็คืออยู่หลักส่วนร้อยเขียนเป็นทศนิยมได้คือ 0.02 ต่อไปเลข8คือหลักส่วนพันทศนิยมตัวที่3 3ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็คือ 0.008 เอาดูใหม่ดูข้อถัดไป หลักและค่าประจำหลักของตัวนี้ ดูให้ดีนะคะ ตัว1เลข1ตัวนี้อยู่หลักร้อยมีค่า100เลข0เลข0ตัวนี้นะคะ เลข0ตัวนี้นะคะ อยู่หลัก10มันไม่มีใช่ไหมคะ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ0 10ใช่ไหมคะ ต่อไปเลข8เลข8ตัวนี้ อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 8 นี่ค่าของเลขโดดนะคะ เลขโดด มันมีเลข 1 0 8 2 5 3 ใช่ไหมคะ นี่คือเลขโดด ต่อไปหลักส่วน 10 หลักส่วน 10 คือเลข 2 ก็คือมีค่าเท่ากับ 0.2 หลักส่วนร้อยคือเลข 5 มีค่าเท่ากับ 0.5 หลักส่วนพันคือเลข 3 มีค่าเท่ากับ 0.003 นะคะสำหรับวันนี้หลักและค่าประจำหลักของทศนิยม ก็ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาขึ้นเรื่องใหม่ สวัสดีค่ะ